ช่วยบอกวิธีทำให้สิริอ่านข้อความไลฟ์สดติ๊กตอกทีทำไง
โอเคนะครับ สวัสดีจ้า <laughs> นะครับ วันนี้มากับแนวการสอนด้วยแล้วกันนะครับ ผมสำหรับวิธีการทำให้ Siri อ่านไลฟ์นะครับใน TikTok นะครับทำยังไงวันนี้มาดูกันเลยป้าย เริ่มแรกนะครับ เราก็เข้าไปที่ Google นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า TikFinity นะครับ T I K F I นะครับ N Y โอ้โหภาษาไทยล้วน นะครับ TikFinity นี่พิมพ์อย่างนี้เลย อ่าเขาจะขึ้นมาให้นะครับ เป็นตัวนี้นะครับพอเรากดเลือกคลิกเข้าไปปุ๊บเขาจะเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ อ่า หน้าจอแรกนะครับ เรามาทำความรู้จักกับเขาก่อนนะครับ TikFinity ก็คือโปรแกรมหลังบ้านนะครับ ในการไลฟ์สดของ TikTok นั่นเองนะครับ ตอนขั้นตอนแรกนะครับ พอเพื่อนๆเข้ามาตรงหน้าสตาร์ทเนี่ยหน้าสตาร์ทเนี่ยเขาจะเป็นการแนะนำนะครับ ว่าโปรแกรมของเขาสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับอ่าตั้งแต่ข้อแรกข้อสุดท้ายเลย ถ้าเราอ่านออกเนาะ <laughs> แต่ทีนี้อ่านไม่เก่งไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจะแนะนำนะครับ ขั้นตอนแรกเราเข้าไปตรง setup ก่อนเลย พอเราเข้าไป setup ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าตรงนี้มันจะมี login Gmail กับ login ของ Google นะครับ เราก็เข้าไปที่ Google ที่ตรง Gmail ของเราก็ได้นะครับ คลิกเข้าไปปุ๊บเขาจะแค่ให้ Connect เฉยๆนะครับ พอเราเข้าไปเสร็จมันก็จะขึ้นมาหน้าตรงนี้นะครับ พอขึ้นมาหน้าตรงนี้เสร็จเราก็ตรงนี้เป็นช่องว่างใช่ไหมครับ เขาบอกว่าให้ ใส่ your TikTok name ก็คือ TikTok ชื่อ TikTok ของคุณนะครับ ชื่อ TikTok ก็คือชื่อที่อยู่ใต้รูปโปรไฟล์เรานั่นแหละนะครับ ผมถ้าเป็นในคอมก็ เป็นตัวนี้นะครับ เข้าตัวเนี้ยตัวที่อยู่ใกล้ๆรูปเนี่ยอ่าหรือถ้าอยู่ในคอมนะ ตรงนี้ก็ได้ตรง ที่อยู่ตรงเนี้ยใส่ at ด้วยนะครับเนี่ยตรงที่มี at อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ก๊อปมาจากตรงไหนก็ได้ที่หนึ่งนะครับอ่าแต่ถ้าเป็นโทรศัพท์มันจะมี at อยู่แล้วอยู่ข้างใต้นะครับมันก็จะเป็น at แล้วก็ชื่อเรานะครับ ทีนี้ถ้าเพื่อความสะดวกหนึ่งก็จะเอาตัวนี้ไปเลยดีกว่า เพราะมันมี at ให้แล้วเนาะ อ่ากด Ctrl C นะครับ เลือกไปเลยแล้วก็ไปวางตรงนี้ ฟึบ อ่าพอเราวางเสร็จปุ๊บเรากดตรงนี้ครับ กด connect มันจะเชื่อมต่อบอกว่า error error เพราะว่าเรามันยังไม่ได้ไลฟ์สดตอนนี้นะครับ พอมันปุ๊บเนี่ยตรงนี้สังเกตมันจะขึ้นเป็นตัวเราละ แต่ตรงนี้ยังไม่มีรูปภาพเพราะว่าเขายังไม่ได้ sync กันกับ TikTok Studio ที่เรากำลังจะไลฟ์นะครับ ตอนนี้เรายังไม่ไลฟ์ใช่ไหมล่ะครับอ่าโอเค คราวนี้การตั้งค่าต่างๆนะครับ ในอันนี้ก็เป็นค่าเริ่มต้นไปเลยนะครับ ผมเป็นค่าเริ่มต้นไปเลย เพราะว่าวันนี้เจตนาหลักของเราเราจะมาทำเกี่ยวกับการให้ TikTok นั้นเขาอ่านข้อความเวลาที่เพื่อนๆแสดงความคิดเห็นนะครับ เราเลื่อนมาตรงที่ ที ที เอส Chat ตรงนี้นะครับ อ่าขึ้นมามันจะขึ้นมาหน้านี้เลยนะครับ สังเกตนะครับ สีแดงต้องขึ้นว่า ที ที เอส Chat ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาตั้งค่ากันนะครับ ในหน้านี้แหละก็คือหน้าที่ Siri อ่านนะครับ ผมขั้นตอนแรกเรามาติ๊กตรงนี้ก่อนนะครับ Start Start here นะครับ คลิกตรงนี้เพื่อ start นะครับ หลังจากนั้นเรามาเลือกภาษาเป็นภาษาไทยนะครับ ภาษาอาหรับอะไรกันเนี่ยเราไม่เอาเนาะ <laughs> เราคนไทยอะฮะ แล้วก็มาเลือกเสียงนะครับ เสียงตรงนี้จะมี มีเสียงภาษาอังกฤษ เสียงเสียงภาษาอังกฤษเขาจะอ่านในภาษาอังกฤษนะ เวลาเป็นภาษาไทยที่เพื่อนๆคอมเมนต์มาเราจะไม่อ่านนะครับ เราก็เลือกตรงที่เป็นภาษาเรานี่แหละ ก็คือสามอันแรก อืมหนึ่งจะเลื่อนไปทำไมวะเมื่อกี้ <laughs> เออนะครับ
ช่วยบอกวิธีทำให้สิริอ่านข้อความไลฟ์สด
นี่เห็นไหม
ติ๊กต็อก ทีทำไง
นี่นะครับ ตัวนี้ตัวหัวข้อความเลยที่หนึ่งใช้นะครับในการจั่วหัวตั้งทีแรกนะครับ default ก็คือค่าเริ่มต้นนะครับ female คือผู้หญิง male คือผู้ชายนะครับ เราก็เลือกไปตรงค่าเริ่มต้นนี่แหละนะครับเผื่อใครอยากจะเปลี่ยนเสียงนะครับ ตรงนี้มี random random ก็คือการการสุ่มนะครับ การสุ่มเสียงเสียงมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตดูนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูตรงนี้คือที่ทดสอบนะครับ
ช่วยบอกวิธีทำให้สิริอ่านข้อความไลฟ์สด
เห็นไหมเปลี่ยนเสียงไปละ
ติ๊กต็อก ทีทำไง
อ่า เปลี่ยนดี
ช่วยบอกวิธีทำให้สิริอ่านข้อความ
แล้วก็เปลี่ยนไปได้เรื่อยนะครับ
ช่วยบอกวิธีทำให้สิริอ่านข้อความไลฟ์สด ติ๊กต็อก ทีทำไง
อ่ะโอเคนะครับสำหรับหนึ่งหนึ่งคิดว่าเอาเป็นเสียงไม่ต้อง random หรอกนะครับ เป็นเสียงปกติดีกว่า คนจะได้แบบคุ้นๆหูกันนะครับ จะได้ไม่หูแว่วว่าเอ๊ะเสียงใครอะไรอย่างนี้ <laughs> นะครับผมคราวนี้มาดูตรงข้างล่างนี้ speed นะครับ speed อยู่ที่ ห้าสิบ นะครับไอ้นี่เสียงความความเสียงเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว งอะไรของมันเนี่ยนะก็คือตั้งแต่เสียงแหลมไปเสียงทุ้มนะครับ ก็เอาไว้ตรงกลางก็พอนะครับผม volume ตรงนี้จะให้เขาดังแค่ไหนนะครับ Siri พูดบางทีเสียงเราเบากว่า Siri หรือว่าเสียงเราดังกว่า Siri เราก็ไปปรับดูตอนที่เราไลฟ์สดแล้วนะครับ ต่อไปบล็อกที่สองนะครับบล็อกนี้เขาบอกว่านะครับ allow user นะครับ allow user นะครับ เราจะให้ user ไหนบ้างนะครับที่ สามารถให้ Siri อ่านนะครับสำหรับเทคนิคนะครับหนึ่งขอให้เพื่อนๆเอาตรงนี้ออกนะครับ all user นี่คือทั้งหมดเนี่ยเอาออกให้เป็นเฉพาะผู้ติดตามนะครับ ผู้ subscribe นะครับอะไรพวกนี้ เพราะว่าเวลาคนที่ยังไม่ติดตามเราเขาคอมเมนต์มา มันจะไม่อ่านพอเขาไม่อ่านเขาจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงไม่อ่าน เราก็สามารถบอกเขาได้ว่า พี่เพื่อนๆต้องกดติดตามก่อนนะครับ Siri ถึงจะอ่านข้อความให้มันก็เป็นการเพิ่มยอดผู้ติดตามไปด้วยนี่นะครับ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับ คราวนี้เป็นคอมเมนต์นะครับ comment type นะครับ ก็คือจะให้อ่านใครบ้างนะครับ อ่านคนที่ใส่สัญลักษณ์พวกนี้หรือไม่หรือว่ายังไงเราเราไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องให้ใครเป็นไปต้องพยายามขนาดนั้น <laughs> ก็เอา any ก็คือทุกๆ ข้อความคอมเมนต์เลยนะครับ ทุกๆคอมเมนต์เลยให้เขาอ่านนะครับ แต่ว่าต้องเป็นเพื่อนเท่านั้นเนาะทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นเพื่อนเท่านั้น ทีนี้เรามาดูการ charge point นะครับ ก็คือเราจะ ชาร์จตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นการเสียตังค์หรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับ เออใช่ใช่จริงด้วยนะครับผมแล้วก็ตอบว่าไม่นะครับ ไม่ต้องให้เขาเสียข้อความ ไม่ต้องให้เขาเสียตังค์หรอกส่งข้อความเฉยๆนะครับ อ่าเราก็ no ไปนะครับ ทีนี้เราก็มาดูนี้ special ก็คือพิเศษนะครับ user อันนี้เป็นการตั้งค่าพิเศษนะครับ ที่จะสามารถ ทำพิเศษได้กับบุคคลต่างๆนะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องไปถึงขนาดนั้นอ่ะช่องนี้ก็เหมือนเดิมครับ เราสามารถที่จะทดสอบได้ว่าเสียงที่เราตั้งค่าไปอะไรต่างๆ ข้างบนนี้นะครับ มันมันอ่านว่าอ่านไปตามที่เรา
ช่วยบอกวิธีทำให้สิริอ่านข้อความไลฟ์สด ติ๊กต็อก ทีทำไง
อ่า ตามที่เราตั้งไว้หรือเปล่านะครับ ไอ้ตรงขาวๆนี้ก็คือ เรากดไปกี่ครั้งแล้วนะครับ เราทดสอบไปกี่ครั้งแล้ว ไม่จำกัดนั่นแหละ แต่ว่าเขาแค่แค่ขึ้นไว้ให้เราดูว่าเรากดทดลองไปกี่ครั้งอะไรประมาณนั้นนะครับ ในส่วนข้างใต้พวกสแปมนะครับ พวกที่เป็นไอ้รบกวนอะไรเรานะฮะ ก็ตั้งค่าเริ่มต้นนี้ตามเขาไปเลยแล้วกันนะครับ ตามนี้เลยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ผมสำหรับการตั้ง ให้ Siri อ่านข้อความนะครับ ทีนี้เราจะไปใช้ใช้ยังไงนะครับ เวลาเอาไปใช้นะครับ เราก็เข้าไปที่ ตรงที่ไลฟ์สดยังไม่ได้ตั้งค่ากล้องนะมืดไปหน่อย <laughs> นะครับ ยังไม่เปิดไฟเปิดแสงอะไรเลยนะครับทำคลิปตรงนี้อ่ะ เราก็ไปไลฟ์กันเลยนะครับ ผมเนี่ยเข้าไปตรงปุ่มไลฟ์นะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เรียกว่า go live นะครับ ตรงนี้คลิกเข้าไป เน็ตหนึ่งช้านิดหน่อยนะครับ คราวนี้เราก็มาเลือกสัดส่วนอะไรต่างๆ เราตั้งค่าเติมคำในช่องว่างให้สมบูรณ์อ่ะไปอย่างนั้นแหละ เราก็มาเลือกหมวดหมู่นะครับ ถ้าเป็นเลือกเกมเราก็ต้องอทำให้ ตั้งค่าจนเสร็จก็คือมีเกมเราเล่นเกมอะไรในนั้นมีเยอะแยะ แต่ของหนึ่งเป็นหมวดหมู่ดนตรีซะส่วนใหญ่นะครับ คลิกเข้าไปก็คือมันขึ้นเลย จะขึ้นสีแดงอย่างนี้เลยนะครับ เราก็กดตรง เริ่มไลฟ์นะครับ อืมไลฟ์ไปเลยไม่เป็นไรนะฮะเป็นเป็น TikTok เรานะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็ <laughs> เอฟ ซี ตอนนี้ออนไลน์แล้วนะครับ ตอนนี้กำลังหมุนหมุนอยู่นะครับ ตอนนี้ chat box ขึ้นมาแล้วอ่าแสดงว่าออนไลน์แล้วอ่ะเวลาเดินแล้วเรียบร้อย แล้วกลับไปดูตรงที่ TikFinity เรานะครับ ตอนนี้เขายัง disconnect อยู่เห็นไหม อ่าเขากำลัง connect เราคลิกกิ๊กนะขึ้นแล้วนะครับ เราคลิกหนึ่งครั้งเขาจะขึ้นเป็นไลฟ์เลยนะครับ ทีนี้แสดงว่าข้อมูลทั้งหมดที่เราตั้งค่านะครับ ขณะนี้ได้เชื่อมโยงและเชื่อมต่อกันกับไลฟ์ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าหน้าตาของไลฟ์เราจะเป็นยังไงนะครับ เราก็สามารถเข้าเอาโทรศัพท์เข้าไปดูนะครับ หรือว่าทำการล็อกอินในอีกบัญชีหนึ่งเพื่อเข้าไปส่งข้อความดูว่า Siri เขาอ่านหรือไม่นะครับ แต่แน่นอนว่าเราตั้งค่าเสร็จเขาต้องอ่านแน่นอนเดี๋ยวขออนุญาตปิดไลฟ์เลยนะครับ อืม อันนี้คือตัวอย่างหน้าจอนะครับ อืม นี่เวลาเราไลฟ์ขึ้นมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้ ไอ้ TikFinity เนี่ยนะครับเขาทำได้หลาย ๆ อย่างหลาย ๆ สิ่งเลยนะครับ ใครอยากได้ให้หนึ่งแนะนำในส่วนไหนนะครับ ก็ ทิ้งข้อความไว้ได้เลยข้างล่างนะครับ นี่มีตั้งเยอะแยะเลยนะครับ ตั้งแต่ setup ลงมาเนี่ย overlay go overlay อะไรพวกนี้นะครับ มีเยอะแยะเลยนะครับ ซึ่งสามารถใช้ได้แตกต่างกันไปนะครับ โอ้ มีวงล้อด้วยนะครับ นี่ อ่านะครับ อะไรพวกนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะยาวเกินไปแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบด้วยแล้วกัน ถ้าถือว่าเป็นประโยชน์ก็นะครับ แชร์กดไลค์กดแชร์ให้หนึ่งด้วยแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆครับ สวัสดีครับ